ไปกันครับกับการแพ็คเมนบอร์ดให้พี่ชายนะครับผม จัดไป เป็น AORUS มีความน่าสงสารอีกแล้วใบนี้ ตรงมุมเหมือนเดิมเลย ตรงนี้ บอร์ดน่าสงสารอีกแล้ว มาอย่างนี้อีกแล้ว ฮะ ส่งไปให้พี่ชายที่ใจดีนะครับ ดูดิ มายังไงวะรอยนี้แหก อ่ะ serial number นี้ครับ เป๊ะ แล้วก็มีเลขตรงนี้ เป๊ะ ขาสวยงามเลย นี่ ขาอย่างงาม สวยงาม สวยงาม โอเค อืม ปิดปิดปิด จะทำการแพ็คให้อย่างดีนะครับ เพื่อส่งกลับไป ชึบชึบชึบ กับกล่องไซส์ F เตี้ยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ นี่เหยียบไปก่อน ปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บ อืม นะครับ ห่อหนาๆไปก่อนอย่างนี้นะ อืม มันก็จะยาวๆแบบนี้ก่อน แล้วค่อยตัด แล้วมันตัดตรงไหนแล้วเนี่ย ตรงนี้ โอ้ยแน่นนะ ตัดไม่เข้าอ่ะ เกือบไม่เข้าแต่เข้าว่ะ อ่ะ ข้างหนึ่งออกมาก่อน แล้วก็ตัดข้างหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้ ตัดออกมาก่อน จริงๆน่าจะตัดก่อนห่อเนี่ย แม่งตัดยากมาก เหนียว แล้วก็ออกว่ะ ออกแล้ว ก็ แล้วก็เทปอยู่ไหนอ่ะ ปึ๊บ หนึ่งชั้น สับ แล้วก็ห่อสองด้าน เพิ่ม ด้านยาว อย่างนี้ แนวยาวใช่ไหม นี่ ปึ๊บ แบบนี้ ปึ๊บ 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 นี่ ตรงนี้ก็จะบวมๆ ก็ล็อก แบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้อีกทีหนึ่ง ชึบชึบชับชึบปึ๊บโต๊ะ ชึบชึบชึบ ชึบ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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อืม แบบนี้นะครับ โอเค โยนเข้าไป ล็อกตรงนี้ให้มันดูดี ให้มันแน่นหนา อืม เพียงเท่านี้ก็แน่นหนา จากนั้นค่อยยัดของลงกล่องเพิ่ม นี่นะ ล็อกตรงนี้ด้วยดีกว่า ปึ๊บ อืมนี่ ตัดเอากล่องมาปึ๊บ วาง หนึ่งชั้นก่อนปั๊บ ด้านไหนด้านหน้าวะ เออด้านนี้ด้านหน้า นี่อย่างนี้ปึ๊บมันก็จะ ลงไปพอดีอยู่แล้วก็ต้องพอ แน่นอนครับ ฝาหลัง ให้สวยงามและ กันกระแทกงับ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  แบบนี้โต๊ะรัดปั๊บ ตัด ฉับ ไปด้านนี้ชึบชึบ โต๊ะปั๊บ ตัดปั๊บชึบ แน่นๆ เดี๋ยวจะแถมของไป ให้พี่นะครับ เช็ดทำความสะอาดก่อนนะ ใส่อะไรไปดีอะ ใส่นี่ไปได้ไหมอะ ได้เออน่าจะได้ปิดได้ด้วย ก็ นี่ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก แถมฟรีไปครับจึ๊ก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  นี่ เอาไปใช้เลย แถมนี่ด้วย สวยๆนะ อันนี้ต้องห่อซะหน่อย อ่ะ นี่เหลืออีกอันหนึ่ง อืม จึ๊กจึ๊กจับจับจึ๊ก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  นี่ แบบนี้ใส่ลงไป ก็ อันนี้ยัดไม่ให้มันขยื่นซะหน่อยหนึ่ง นี่มันก็จะไม่ขยื่นใช่ไหมแล้วก็ปิดอย่างนี้ใช่ไหม ปิดปุ๊บแล้วก็แพ็ค นี่เลยปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง อ่าคัตเตอร์ อยู่ไหนวะ เฮ้ย หายไหมหาไม่เจอ หายว่ะ เดี๋ยวนะ เลาะก่อนเลาะ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมไปเลาะไอ้นี่อยู่ อืม อ่ะแล้วก็ด้านนี้ ให้มันแน่นๆหน่อย อืม อืม อ่ะ นี่ก็จะปึ๊กปักปึ๊กปัก ปึ๊กปักปึ๊กปักหน่อยนะแล้วก็ใส่ไปอย่างนี้ แย่แล้ว เอาได้ได้ ตรงนี้ เออ โอเค อื้อหือแน่นมากเดี๋ยวเดี๋ยว เสริมก่อน เสริมใยเหล็ก เสริมความแข็งแกร่งใยใยไม่ใช่ใยเหล็กต้องบอกใยกล่องใยกล่องนี่ นี่ไงล่ะ จับเลยสิ นี่ไงเรา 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 เอาอีก นี่ไง นี่ไง นี่ไงล่ะ แล้วก็นี่ไงเรา เพียงเท่านี้ก็แน่นหนา ยัดลงไปอีก ไม่กระดิก นี่ก็แน่นอยู่ มีของแถม มีฝาหลัง มีกันกระแทก แค่นี้ก็แน่นหนามาก ตรงนี้กันไว้หน่อยนึง อืม โอ้โห ออกเลย ปึกอะ แน่นมาก โอเค ไปส่งคอมให้ท่านพี่ เสร็จสิ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณรับชมมากครับ สวัสดีครับ